สวัสดีกันวันหยุดทุกๆท่านครับผม วันนี้เป็นวันหยุดสบายๆนะครับ อยู่ที่สวนยางแล้วก็นี่ครับ สวนเกษตรผสมผสานอันนี้เป็นต้นตะขบครับ ผูกเปลได้ด้วยครับอืมแล้วก็จะมีเด็กๆครับ นอนเล่นสบายๆเปลใคร ก็เปลใครครับตามที่เห็น นี่ครับ ฝั่งด้านนู้นครับก็จะเป็นบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่ ได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บริเวณนี้ พาทุกคนได้ มาดูบรรยากาศสบายๆครับ ผมก็นอนผูกเปลเล่นๆ ฝั่งด้านนั้นก็กอไผ่ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมันเบอรี่ครับ นี่ผูกเปลกับต้นมันเบอรี่เลย มันออกลูกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบที่สองก็กำลังจะออกอมองขึ้นไปครับ บรรยากาศสบายๆครับ วันหยุดถ้าเกิดว่าไป ทำงานในเมืองนะครับ เขาก็จะแบบไปเที่ยวห้างกัน ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้หรือไม่ก็ไปเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ แต่สำหรับผมแล้ว วันหยุดของผมก็นี่ครับ อยู่ที่บ้านผมนี่แหละ ครับ พาทุกคนได้มาดู พาทุกคนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศบริเวณ รอบๆบ้านครับ ก็จะเป็นแบบนี้ พี่นิว นอนเล่นอยู่ ปกติเนี่ยจะต้องไล่จับไก่ละนู่นไก่เขา นะครับนู่น จับไก่ได้ทุกตัวครับ แต่ผมนี่จับไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศสบายๆครับ พาทุกคนได้มาสัมผัสกัน ตอน ช่วงร้อนๆแล้วก็มานอนเล่นผ่อนคลายสบาย อากาศนี่แบบไม่ต้องใช้แอร์ครับ บรรยากาศเย็นสบายมาก เด็กๆก็นอนเล่นกัน จอใครจอมันครับช่วงนี้ให้เวลาเขาเล่นนะครับ เดี๋ยวสักพักยามเย็นๆก็เดี๋ยวพาออกกำลังกายหรือไม่ก็พาไปดายงดายหญ้าอันนั้นก็แล้วแต่กิจกรรมนะครับ โอเคครับวันนี้ก็นี่ครับ โอ้ไก่นั่นไง อืม ไก่พี่นิว พี่นิวอันนี้ไก่พันธุ์อะไรลูกนี่ หัวแดงๆนี่
งอนเอ้ยไม่ไม่ใช่งอนหรอกพม่า
งอน อืม โอ้ไปถอนขนมันทำไมล่ะลูก หรือว่ามันตีกัน
ตัดเล่นเฉยๆ
อืม ไปตัดขนไก่เล่นซะแบบเย็นเลย นะครับ หนุนไก่ทางด้านนู้นครับ มองไป เห็นไหมครับ นั่นแหละครับ ใต้ร่มกอไผ่ครับ เย็นๆสบายครับ ไม่ใช่แค่คนจะได้พักผ่อนครับ แต่มันก็หมายถึงสัตว์เลี้ยงเราด้วย โอเคครับ สวัสดีกันทุกๆคนครับผม กับบรรยากาศรอบๆบ้านแบบสบายๆชิลๆครับ พักผ่อนนอนเล่นสบาย สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ